พักโทษโรงงานคืออะไรผู้ต้องขังแบบไหนเข้าเกณฑ์คดีอะไรต้องจำมาแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณฟังแน่นอนครับตามคอนเซปต์ที่ลงไปเมื่อวานเลย8วัน8พักโทษเจาะลึกรายละเอียดว่าผู้ต้องขังแบบไหนเข้าเกณฑ์คดีอะไรต้องทำยังไงถึงจะได้พักโทษวันนี้ก็มาเริ่มจากพักโทษแรกคือพักโทษโรงงานหรือชื่อเต็มๆพักโทษอุตสาหกรรมทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเป็นเรื่องแรกพักโทษชนิดแรกหนึ่งเลยผมมองว่าเป็นพักโทษที่เฟี้ยวที่สุดที่ดีที่สุดในมุมมองของผมและตัวผมเองก็ได้รับการพักโทษโรงงานนี้ออกมาเช่นกันผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดเป็นเรื่องแรกไปเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าอ่ะ นี่นะครับตามประกาศกรมกระทรวงเลยนะอันนี้มีหนังสือรับรองเลยนะครับเงื่อนไขแรกต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับใบแดงตกแล้วตัดสินเด็ดขาดแล้วสิ้นสุดกระบวนการศาลแล้วต่อมาข้อที่2จะต้องเป็นชั้นกลางขึ้นไปก็คือชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยม ต่อไปข้อ3ต้องจำมาแล้ว1ใน3ของโทษนะครับ1ใน3ของโทษหรือจำมาแล้วอย่างน้อย10ปีสำหรับโทษตลอดชีวิตแต่โทษตลอดชีวิตเรายังไม่ได้ไปพูดถึงนะเอาง่ายๆจำมาแล้ว1ใน3ต่อมาต้องเหลือโทษตั้งแต่1ปีขึ้นไปและไม่เกิน5ปี1ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน5ปีอันนี้คือเงื่อนไขนะครับเพราะว่าบางทีออกไปทำงานถ้าโทษเหลือหลักเดือนมันก็ทำงานได้แป๊บเดียวใช่ไหมมันก็เสียเวลา ต่อมาต้องเป็นนักโทษที่ไม่อยู่ในการลงโทษระเบียบวินัยของเรือนจำไม่เคยผิดความประพฤตินะก็ต้องถึงได้บอกว่าต้องรักษาตัวดีๆอย่าทำผิดวินัยเรือนจำต่อมาต้องเป็นนักโทษผู้ต้องขังที่อายุไม่เกิน50ปีเขาคงไม่เอาคนแก่ออกไปทำงานถูกไหมต่อมาต้องเป็นผู้ต้องขังที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยเนอะไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง ต่อมาต้องผ่านการอบรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยและสุดท้ายต้องผ่านการสืบเสาะหาผู้อุปการะโดยคุมประพฤติอันนี้ก็คือเงื่อนไขทั้งหมดอันนี้คือหนังสือจากกรมประกาศให้ดูเลยอันนี้คือผมบอกแล้วว่ามันจำมา1ใน3ผมเองก็1ใน3ตอนพักโทษแล้วก็เป็นชั้นเยี่ยมด้วยแต่นี่คือชั้นกลางขึ้นไปก็ได้แล้วทีนี้มาเจาะลึกถึงรายละเอียดการทำออกมาแล้วเป็นยังไงหลายๆคนติดตามช่องผมมาตลอด2ปีเนี่ย ตอนผมทำช่องแรกๆแทบจะไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่าผมเป็นนักโทษที่พักโทษโรงงานออกมาฮะใส่ชุดธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ออกมาชีวิตเหมือนสาวโรงงานหนุ่มโรงงานทั่วไปเลยอย่างของผมเนี่ยสมุทรปราการผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีทุกเรือนจำนะครับไม่ได้มีทั่วประเทศมันจะมีอยู่ 5-6 ประเทศ 5-6 เรือนจำเริ่มต้นเลยสมุทรปราการระยองชลบุรีสมุทรสาครอยุธยาอันนี้5ที่หลักๆนะ โดยประมาณไม่ได้มีทุกเรือนจำของผมเองสมุทรปราการเนี่ยก็จะมีโรงงานดังๆสบู่วิภาดาสอขอนแก่นที่นอนโซโลมอนปตทอเมซอนก็จะไปทำงานโรงงานกันเวลาผมออกมาทำงานก็เหมือนทำทั่วไปกะกลางวันกะกลางคืนเหมือนสาวโรงงานเลยได้เงินเดือน 300-400 บาทแล้วก็ได้ประกันสังคมได้สวัสดิการทุกอย่างเหมือนคนทำโรงงานกลับบ้านก็กลับห้องไปนอนมีที่พักจัดหาให้จ่ายค่าที่พักเองถึงมันจะไม่คุ้มถึงมันจะได้เงินไม่ได้เยอะแยะมากมายอ่ะแต่มันก็ยังดีกว่าอยู่ข้างในเพราะอะไรผมออกไปหาลูกได้ไปกินไปเที่ยวไปทุกอย่างได้แต่เงื่อนไขคือ 4 ทุ่มถึงตี 4คุณต้องกลับเข้าที่พักที่โรงงานหรือที่เช่าที่แจ้งเอาไว้นะแล้วก็1เดือนจะมีคุมประพฤติเข้ามาตรวจปัสสาวะหรือระหว่างนั้นคุณห้ามทำผิดกฎหมายมีหลายคนที่ออกมาพักโทษพร้อมผมโรงงานแล้วก็เกมเยี่ยวตรวจเยี่ยวประจำเดือนหรือทำผิดกฎหมายก็เกมกลับเข้าไปเสียโอกาสกับตัวเองต้องเข้าไปจำคุกใหม่แล้วก็เสียโอกาสให้คนรุ่นหลังๆเป็นประวัติที่ไม่ดีด้วยอันนี้แหละครับคือเบื้องต้นของพักโทษโรงงานอย่างที่ผมบอกมันดีที่สุดแล้วมันเฟี้ยวที่สุดแล้วในมุมมองผมผมถึงได้หยิบยกขึ้นมาเป็นพูดเป็นเรื่องแรก ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากได้อย่างนี้แต่อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีทุกเรือนจำมีแค่ประมาณ 5-6 เรือนจำที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะเนอะสมุทรปราการสมุทรสาครระยองชลบุรีอยุธยาประมาณนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเรือนจำ2เรือนจำแล้วก็เงื่อนไขสรุปง่ายๆชั้นกลางขึ้นไปเป็นนักโทษเด็ดขาดจำมาแล้ว1ใน 3เหลือโทษตั้งแต่1ปีถึง5ปีไม่เคยทำผิดวินัยอายุไม่เกิน50ไม่เจ็บป่วยผ่านการสืบสอบผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้ออกพักโทษโรงงานเฉพาะผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำที่ผมกำหนดที่บอกนะอันนี้คือคำสั่งอันนี้ดูเป็นหลักฐานได้ก็ประมาณนี้กับพักโทษโรงงานแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้กับคอนเซปต์8วัน8พักโทษวันนี้วันที่1คือพักโทษโรงงานสำหรับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับแล้วก็ถ้าคลิปห้องช่องผมมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางของช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพจร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยอ๋อผมบอกก่อนว่าถึงมันจะยาวแต่ผมเชื่อว่า8วันนี้ถ้าคุณดูจบครบคุณจะเข้าใจว่าพักโทษแต่ละพักโทษมีเงื่อนไขอะไรบ้างทั้งหมด8วัน8พักโทษครับ